ต้มอึ่งนะจ้ามื้อนี้
เมนูต้มอึ่งนี่ง่ายนิดเดียว ข่าตะไคร้ใบมะกรูดใบมะขามมาใส่สำหรับอึ่งนั้นเราลวกไว้เรียบร้อยแล้วนี่ ใส่ลงไปเลยน้ำเดือดๆเนาะ อืมปรุงรสตามใจชอบ แค่นี้เราก็ได้ต้มอึ่งที่แสนอร่อยแล้วครับท่านผู้ชมครับผม
อ่ะต้มเรียบร้อยแล้ว
ต้มเรียบร้อยแล้วจ้า
พร้อมจะแกงเลยเนาะ
จ้า
น้ำยานางเขาก็ต้มไว้เรียบร้อยแล้วครับ กำลังเดือดอยู่นี่ ขั้นตอนนี้เขามาแกงอย่างเดียวเด้อคุณแม่แม่นบ่
แม่นจ้าเพราะว่า
อ๋อ
ยายนุ่งเฮ็ดไว้ตั้งเมื่อคืนนี่
อ๋อเขาต้มไว้เรียบร้อยแล้ว
<coughs> จ้า หน่อไม้บ่อยากให้มันค้างคืนถ้าค้างคืนมันสิขมมันสิแข็ง เลยปอกไว้ต้มไว้
อืมตำมาเรียบร้อย เดือดแน่เอา ไปไป เกลือจักหน่อย
จ้าเกลือจ้า
อันนี้แม่นยังคุณแม่ ฮะ
ตำข้าวเบื่อ
ข้าวเบื่อ
อ่าตำตำข้าวข้าว
เขาเอิ้นข้าวเบื่อบ้านเฮา
จ้า
เอา
ทุบตะไคร้ใส่จักหน่อยเพื่อให้มันหอมกลิ่นตะไคร้พร้อม ปรุงไปพร้อมเลยจ้า เพราะหน่อไม้เราต้มสุกแล้วอ่าชูรส อืมนัวนัวน้ำปลาร้าด้วยจ้ะ ค่อยแซ่บแกงหน่อไม้เออ ยอดดอกบักบวบยอดบักอื้อมา ใส่ไปใส่ไป จักหน่อยก่อนให้มันสุกก่อน
คุณแม่
นะ
พอดียัง
โอ้โห
สุดยอดดีละ
สุดยอดอีกแล้ว
สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
มามาพบสองเมนู
มื้อนี้มีสองเมนูได้บ่นี่
แบบอาหารป่า แบบ
มาฮอดบ้านแล้วยายนงก็ฟ้าวอีลูกกูข่อยแกงแล้ว
เฮ็ดคนละหม้อง อึ่งเฮ็ด
<laughs> ต้มอึ่งต้มมาจากร้านจ้ะ
ไอ้แกงหน่อไม้เฮ็ดอยู่บ้าน
<laughs> สองหม้อง มา
นี่ครับเอ้ามาบ่นี่ละ
อันนี้ก็สมตอนคือเก่า มาเด้อจ้าเด้อพี่น้องทางไกลทางไกลทาง ต่างประเทศในประเทศเท่านี้ล่ะมากินน้ำกัน แซ่บๆจำแจ่วก่อน โอ้ยเกี๊ยวเกี๊ยวก็แซ่บ <laughs> อ๋อ อืม
อึ่งเบิ่งอึ่งแม่ไข่ครับ
จะไปสับไข่นั่นแม่ล่ะ
อืมครับ
จับถึงเป็นโตนะ
อืม เปรี้ยวดีเว้ย
อืมคุยอร่อยทั้งคุยทั้งจำ <laughs> กด
มันดี เอ้ย ก็ไม่ได้กินโดนเนี่ย
อืม
ยี่สิบสามสิบปีแล้ว
ต้มแล้วก็แบ่งให้ลูกให้หลาน
โอ้ย
<laughs> แนวของอันลูกหลานมัก
ไผเห็นก็อยากนำ
แม่น ดูสิ อืม
ซิกเนเจอร์เดี๋ยวนี้ก็
<laughs>
นี่มันมันกำลังฮิต
แม่น
อืม
อืม เอาบ่เอาบ่
มันเนาะไข่มัน กินแล้ว ไข่ไข่มันนี่มัน
อืม
คนหาแต่อึ่งไข่มันสิบ่สูญพันธุ์หรอกต่อไป แล้วก็กินแต่อึ่งไข่อึ่งไข่
อึ่งมันได้กินหน้าเดียวเลยพ่อ หน้าฝนนี่เด้
ก็แม่นอยู่ มันก็ไข่หน้าฝนนี่ล่ะ
อืม
ไข่หน้าอื่นแหน่
<laughs> โอ้แซ่บพี่น้อง <laughs> มันขนาด <laughs>
ต่อไปมันจะบ่ได้เลี้ยง บ่ได้เลี้ยงบ่
บางหม่องมันหลายๆออกกันว่ามันนั่นฝนตกมันโคมกันแหม
มันอาจจะเป็นหม้อง ว่าจะบ่ใส่สารเคมีใส่หยัง
จนเหลียวบ่สอดดินพ่อมันหลายๆ แต่ว่าอั่นอยู่อั่น <coughs> บ้านเราบ่เท่าล่ะหลายหลาย อ้าย แกงหน่อไม้ก็แซ่บพี่น้องเอ้ย คุยไปพร้อมเลยพ่อ <laughs> กินง่ายๆ
โอ้ยบ่ง่ายเด้อได้กินอึ่ง
อือ อือ
บ่ง่าย อืม
ไข่ทุกตัว <laughs>
กระดูกมันกรอบกรอบ
นึกว่ามันสิแข็งเนาะ
อืม
กินส้มตอนก่อนแหม อืมน้ำสิน้อยใจ เห็นอึ่งก็ สิหนูจ้อยปฏิว่าเด้ อืม พอดี
แกงหน่อไม้เราต้มไว้เกลือแล้วมันจืดดี
บ่มันมาเมื่อวานนี่คันเฮาไอ้นงก็มาพอดีคันบ่แกะต้มไปนี่มันสิแข็งเด้พ่อ
นั่น
มันสิเป็นเสี้ยนแล้วก็มันสิขมนะ
เออมันแก่
จ้ะ โอ้ย น้ำต้มก็แซ่บ อืม เป็นแนวถูกปาก
ตอนมันโลด
อืม ย้านพ่อบ่ได้กิน
กิน
อะ
เนี่ย จะน้อยเท่าใหญ่
<laughs> คุยกันดอก โอ้ย <laughs> อืม มันน่าสิเป็นไผ่หวาน มันบ่มีรสขมเลยเนาะ มันเราต้มจืดเนาะ
ไปไปเลี้ยงมาอย่างนี้ล่ะครับ
บ่
ออกสีเหลืองๆมา
ขนาดตำแจ่วก็แซ่บ
อันนี้ กินตามฤดูกาลเลยครับ
<laughs> ช่วงนี้มีแต่อาหารป่า
อืมแต่อาหารป่า
อาหารหน้าฝน <laughs> คันอยากกินลาบกินก้อยอะไปกินอยู่ร้านเด้อจ้ะเด้อร้านนายฮ้อยเผือก
ดอกโลปลูก
อืม
หลาย อย่าว่ากันนะครับผมกินที่ก็เขานิยมกันกินทั่วไป เซเลบต่างๆเพิ่นก็มีพวกดารงดารากินกันตึม
<laughs> อยู่ร้านมีลาบมีก้อย <laughs> ออกมานอกร้านเป็นอาหาร บ้านๆโลด <laughs>
เปลี่ยนบรรยากาศไปเรื่อยๆ มาอันนี้ก็ถือว่ามาคุยมา พบหน้าค่าตากันนี่คือ
เอาเลยพ่อ ยกเลย <laughs> ทำไมก็เลยกินแต่ไข่
ไขมันมันมัน มันก็แซ่บ อึ่งก็แซ่บ
อืม มีแต่แนวสุดยอด อ๋อ ขอจะเด้อ <laughs> นี่ โอ้ยพี่น้องเอ้ย เอาปะ
พูดเอาเอาเก็บกล่องให้เพิ่นมื้อ
นี่ <laughs> อืม
อืม เอาเก็บกล่อง เรามาจากเชียงใหม่โดยตรงเลย
มันหลายนะทั้งคนน้องคอน
น่าเป็นเขาเป็นป่า อ่า ว้า ยิ้มนะครับผม
อยู่ข้ามก่อน
กินเพื่อได้พบปะพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮา
<laughs> แม่น
อากาศที่นี่ก็ได้รู้ว่าจะแห้งแล้วก็อบอ้าวพร้อมเนาะ ดูแลสุขภาพ
ขนาดยายนงยืนแกงหน่อไม้อยู่โอ้ว่ามันไปต่อยมวยมา <laughs>
จั่งใดก็ดูแลสุขภาพด้วยครับเด้อ อย่า ไปหักโหมหลายทำงานกับการ ดูแลสุขภาพแล้วก็ดูแลคนครอบครัวดูแลคนใกล้ชิดจักหน่อยนะ
จ้ะคือเก่าละจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์นายฮ้อยเผือกวิถีอีสานบ้านเฮาเป็นกำลังใจให้ยายนงกับนายฮ้อยจ้ะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวก่อนนะจ้ะเด้อขอบคุณขอบคุณหลายๆที่ติดตามจ้ะสวัสดีจ้า
ห่วงแต่แนวเล่น